ความประเสริฐของการละหมาดญะมาอะฮฺนั้น ท่านอับดุลลอฮ์ อิบนีอุมัร รอฎิยัลลอฮุอันฮู ได้กล่าวว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่า ละหมาดญะมาอะฮฺประเสริฐกว่าการละหมาดคนเดียวถึง ยี่สิบเจ็ด เท่า ละหมาดญะมาอะฮฺ คืออะไร การละหมาดญะมาอะฮฺคือการละหมาดที่ muslim ปฏิบัติร่วมกัน ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดได้วงแนวทางในการละหมาดญะมาอะฮฺไว้ในหะดีษของท่านหลายบทด้วยกัน ทำให้นักปราชญ์ให้ความสำคัญต่อการละหมาดญะมาอะฮฺอย่างมาก นักปราชญ์ทั้งหลายได้กล่าวว่า ส่วนละหมาดญะมาอะฮฺนั้น ฉันจะไม่ผ่อนผันให้ละทิ้ง เว้นแต่การที่ผู้มีเหตุขัดข้องเท่านั้น เป็นการแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการละหมาดร่วมกันหลายคนนะครับ หลักการทั่วไปของการละหมาดญะมาอะฮฺก็คือ อนุญาตให้ละหมาดญะมาอะฮฺในทุกสถานที่ที่อนุญาตให้ละหมาดฟัรดู แต่ที่ดีให้ละหมาดในมัสยิด สอง จำนวนอย่างน้อยที่สุดของการละหมาดญะมาอะฮฺคือ มีอิหมัมหนึ่งคนและมะมูมหนึ่งคน แม้ว่ามะมูมจะเป็นหญิงหรือเด็กที่มีสติสัมปชัญญะก็ถือว่าการละหมาดนี้เป็นการละหมาดญะมาอะฮฺแล้ว สาม ละหมาดที่บัญญัติให้ละหมาดญะมาอะฮฺได้คือละหมาดฟัรดู และละหมาดอื่นๆอีก เช่น ละหมาดจุมุอะห์หรือละหมาดวันศุกร์ ละหมาดอีดทั้งสอง ละหมาดสุริยคราสและจันทคราส ละหมาดขอฝน ละหมาดตะเราะเวียะห์ เป็นต้น สี่ ผู้ที่เป็นอิหมัมนำละหมาดญะมาอะฮฺจะต้องมีคุณสมบัติด้วยประการดังต่อไปนี้ หนึ่ง เป็น muslim สอง บรรลุศาสนภาวะ ถ้าหากว่าเด็กมีความรู้ทางศาสนาและท่องจำอัลกุรอาน อ่านอัลกุรอาน ถูกหลักตัจวีด ก็สามารถอนุญาตให้เด็กคนนั้นทำหน้าที่เป็นอิหมัมได้ สาม มีสติสัมปชัญญะ สี่ เป็นผู้ชาย ในกรณีที่ผู้ร่วมละหมาดญะมาอะฮฺมีทั้งผู้ชายและผู้หญิง เนื่องจากผู้หญิงไม่ได้รับการอนุญาตให้เป็นอิหมัมนำผู้ชายละหมาด แต่ในกรณีที่มีผู้หญิงละหมาดด้วยกัน ก็ให้มีผู้หญิงคนหนึ่งนำละหมาดญะมาอะฮฺเป็นอิหมัมได้ ห้า ท่องจำอัลกุรอาน และอ่านอัลกุรอานได้ถูกต้องตามหลักตัจวีด หก เป็นผู้ที่มีสุขภาพสมบูรณ์ ไม่ใช่ผู้ที่เจ็บป่วย เช่นผู้ที่ปัสสาวะกระปิดกระปอย หรือผู้ที่ต้องนั่งละหมาด นี่คือคุณสมบัติบางประการของผู้ที่จะทำหน้าที่เป็นอิหมัมในการละหมาดญะมาอะฮฺมาต่อกันเลยนะครับ คอกำลังแห้งเลย ห้า ผู้ที่สมควรเป็นอิหมัม ยกตัวอย่างเช่นเจ้าของบ้าน รองลงมา ก็ได้แก่ผู้ที่ปกครอง muslim ในชุมชนนั้นๆ ถ้าไม่มีก็ให้ยึดหลักดังต่อไปนี้คือผู้ที่มีความรู้ทางศาสนาท่องจำอัลกุรอาน อ่านอัลกุรอานถูกต้องตามหลักตัจวีด มีความรู้ในซุนนะห์มากที่สุด รองลงมาคือผู้ที่ท่องจำอัลกุรอาน และอ่านอัลกุรอานตามหลักตัจวีดได้ดีที่สุด รองลงมาคือผู้ที่จดจำซุนนะห์มากที่สุด รองลงมาคือผู้ที่มีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ มีความสำรวมตน มีความนอบน้อมมากที่สุด รองลงมาคือผู้อาวุโสที่สุด รองลงมาคือผู้ที่มีมารยาทดีที่สุด ตามลำดับไปนะครับ มาดูกันต่อนะครับ หก ถ้ามะมุมชายเพียงคนเดียว ให้เขายืนข้างขวาของอิหมัม และถ้ามีมะมุมหลายคนก็ให้เขายืนด้านหลังของอิหมัม เรียงเป็นแถว ถ้ามะมุมทั้งเพศชายและเพศหญิง ผู้ใหญ่และเด็ก ให้จัดแถวเรียงลำดับดังนี้ นั่นก็คือแถวผู้ชาย แถวเด็กผู้ชาย แถวผู้หญิง แถวเด็กผู้หญิง ถ้าหากว่าแถวผู้ใหญ่ยังไม่เต็มก็ให้เด็กเข้าแถวเสริมแถวของผู้ใหญ่ได้เช่นกัน และถ้าหากว่าถ้าอิหมัมและมะมุมเป็นผู้หญิง ก็ให้อิหมัมยืนตรงกลางของแถวแรก มาดูในข้อที่เจ็ด อิหมัมอ่านดัง หรืออิหมัมส่งเสียงดัง เฉพาะในการละหมาดซุบฮี ละหมาดจุมุอะห์ และสองรอกาตแรกของการละหมาดมักริบและอีซา ละหมาดอีดทั้งสอง ละหมาดตะเราะเวียห์ และอื่นๆบางประการ มาดูในข้อที่แปด อนุญาตให้ผู้หญิงมาร่วมละหมาดญะมาอะฮฺที่มัสยิดได้ โดยที่นางนั้นจะต้องแต่งกายให้มิดชิด ไม่สวมเสื้อผ้าบาง หรือเสื้อผ้ารัดรูป และไม่ใส่น้ำหอม แต่การละหมาดที่บ้านเป็นสิ่งที่ดีกว่าสำหรับสุภาพสตรี ข้อที่เก้า ถ้าอิหมัมอ่านผิด หรืออ่านติดขัด ก็ให้มะมูมอ่านต่อให้ถูกต้อง แต่ถ้าอิหมัมลืมทางด้านการปฏิบัติ ก็ให้มะมูมชายเตือนด้วยการกล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์ ถ้ามะมูมเป็นเพศหญิง ก็ให้เตือนด้วยการใช้ฝ่ามือขวาตบบนหลังมือซ้าย นี่คือการละหมาดญะมาอะฮฺที่ถูกต้องนะครับ มาดูในข้อที่สิบ อิหมัมไม่ควรอ่านยาวเกินไป เว้นแต่มะมูมจะมีความประสงค์เช่นนั้น เพราะว่าผู้ที่เป็นมะมูมนั้นอาจจะมีคนชรา ผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วย หรือผู้ที่มีกิจธุระด่วน มาร่วมละหมาดอยู่ด้วย ในข้อที่สิบเอ็ด มะมูมที่ละหมาดญะมาอะฮฺนั้นจะต้องเข้าแถวให้ชิดกันเป็นระเบียบเสมอกัน และจะต้องไม่ยืนหรือปฏิบัติสิ่งใดล้ำหน้าอิหมัมเป็นอันขาด มาดูกันต่อในข้อที่สิบสอง การละหมาดญะมาอะฮฺจะให้ใช้ได้นั้น ผู้ที่เป็นอิหมัมและมะมุมจะต้องมีความสัมพันธ์กันทางด้านสถานที่ละหมาด แถวของมะมุมก็จะต้องติดต่อกัน ด้วยเหตุนี้การละหมาดตามเสียงอิหมัมทางวิทยุหรือทีวีจึงใช้ไม่ได้ เพราะสถานที่ละหมาดระหว่างอิหมัมกับมะมุมนั้นไม่ติดต่อกัน หรือไม่ได้อยู่ในสถานที่เดียวกัน และคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นภาพรวมที่เกี่ยวกับการละหมาดญะมาอะฮฺ นี่คือความรู้แห่งอิสลาม